เอาล่ะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมฆาตกรตัวใหม่มาแล้วครับ The Cenobite ครับผมดูดิโอ้โหคือหน้าตาแบบดูตาดำใหญ่นะใส่ big eye มานะครับผมมาดูความเก่งของมันดีกว่านะมันจะเก่งแค่ไหนนะแต่ผมได้ไปลองกับเพื่อนผมมาแล้วนะผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอ้ยหมุนโชว์ไปครับหมุนโชว์ไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมบอกไว้เลยนะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมจะลงหมดนะครับเพราะว่าแบบเป็น first impression เป็น first play ของเราเราเล่นครั้งแรกอะ่ะเรามีความประทับใจตัวนี้เท่าไหร่นะเต็มสิบเดี๋ยวผมจะไล่มาเลยนะฮะมาลองดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวบอฆาตกรตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เอาด่านอะไรมาเนี่ยเอาด่านปกติมาได้ไหมเอาละครับผมถ้าเกิดใครที่ไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนี่ฆาตกรตัวใหม่นี่ผมมาทำเลยนะช่องแรกในประเทศไทยนะครับผมบอกเลยถ่ายช่องแรกนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะลงเป็นช่องที่เท่าไหร่นะแต่ว่าเนี่ยผมถ่ายช่องแรกเลยนะครับมาร์ตี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เอาละครับด่านนี้ครับกุหลาบที่จืดจางดูผมถือรูบิกไว้ในมือด้วยเป็นไงเฮ้ย เฮ้ยเท่เกิน เอาละ สร้างประตูมิติ เฮ้ยมันก็เหมือน The Nurse เลยดิเนี่ยเห็นมันสร้างประตูมิติเนี่ย หาเซอร์ครับผม หา survival เฮ้ยมีอยู่จริงหรือเปล่า survival มีอยู่จริงหรือเปล่า อ่ะนะ กดตีเล่นก่อนครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเธอ อะไรอะเธอ เฮ้ยอะไรอะ <laughs> มันบังคับอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เอา โอ้ยมันบังคับยากอยู่นะน้องๆ จิ้ม เอ้ยโดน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 เอาแล้ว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  โดนเปมา <laughs> โอ้ถามจริงโอ้ยเฮ้ย ยังไง เอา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  มันเล่นยากแถววะ เล่นยากอยู่เด้เนี่ย เอาแล้ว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 กูโดนจุกแล้วทีนะกูโดนจุกแล้วทีนะ โอ้ไม่ทันครับผมไม่ทันครับผม ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าว ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าวครับ moonwalk แบบยาวๆโอ้โดนจุกเป็นชาติผมบอกเลยตัวเนี้ย เฮ้ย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  อะไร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 เอาตัวบังไว้ก่อนตัวบังไว้ก่อน เอาตัวบังไว้ก่อน โอ้โดนไปแล้วเครื่องหนึ่งในเวลาสั้นครับผม เฮ้ยพวกคุณเล่นจริงจังเกิน โอ้โหมันหลอกโดดด้วยว่ะคนเนี้ย เชิงมันหนาจัดเลยว่ะน้องๆเชิงมันหนาจัดเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหเชิงหนาเกิน เฮ้ยจะโอ้ ทั้งวันไม้ก็ยังไม่ได้ใช้ด้วยครับผมทั้งวันครับ โอ้โหดูดิดูมันตีดิ โอ้ถามจริง เฮ้ยเล่นยากมากเลยว่ะน้องๆ ไปดิ เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ถามจริง โอ้เล่นโคตรยากเลย เฮ้ยเซอร์ฝั่งนู้นปั่นไฟไวเกิน เฮ้ยผลผลของเปิ๊บเราทำงานแล้วว่ะน้องๆ เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงเปลี่ยนเป้าหมายก่อนเปลี่ยนเป้าหมายก่อน โอ้ระยะดูระยะมันดิน้องๆ โอ้อะไรกันครับ มันจะไปตีใครโดนนะ เฮ้ย เอามันหายตัวไปเลย โอ้ยตัวแม่งแบบสุดอะผมพูดตรงเลยนะเต็มสิบนะเอาไปก่อนหนึ่ง เอาไปก่อนหนึ่งอะไร โอ้โห ฆาตกร tier tier F ผมให้เลยฆาตกร tier F ขอขอลอง skill หน่อยขอลอง skill หน่อย น้องๆอย่าทำฉัน เฮ้ยเอาทำไมมันใช้ skill ไม่ได้อะ โอ้โห เป็นไง เป็นไง นี่นี่โดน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 เฮ้ยอยากเห็นโมลีกันเปล่า อยากเห็นโมลีกันเปล่า เฮ้ยตีตียับนะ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  ไม่มีปั๊มแต้มนะไม่มีการปั๊มแต้มนะ อ๋อเจ้าโหเป็นไงเกาะแข้งเกาะขาเกาะแข้งเกาะขาเกาะแข้งเกาะขานะเกาะแข้งเกาะขานะตีนะตียับนะตียับนะอืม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  เดินพยักหน้าแบบหล่อเท่เดินพยักหน้าแบบหล่อเท่ ตีตูดไปตีตูดไปตีตูดไป ฆาตกร tier F นะผมพูดเลยตัวเนี้ยเฮ้ยมีคนส่องหูก็ตายผม ไม่ส่องหูก็ตาย เอาไปก่อนเอาไปแขวนก่อน ไอตอนแรกอะ่ะผมนึกว่ามันจะ warp นะ จังหวะที่มันอันเนี้ยเนี่ยจังหวะที่มันวางไปอ่ะ ผมนึกว่ามันจะ warp นะฮะไม่ใช่มันไม่ได้ warp มันไม่ได้ warp ครับ โอ้จับมัน กูบินไปไหนเนี่ยเฮ้ยเราคุมโซนได้มันเป็นฆาตกรที่คุมโซนได้น้องๆดูดิ เห็นไหม ถ้าเซอร์มันไม่มาเราคุมโซนเลยเนี่ยคุมโซน ไม่ได้เรียกเฝ้าเขาเรียกคุมโซนครับผม เอาแล้วเซอร์เวลพิมพ์ด่าแล้วตอนจบเกม Steam profile กูโดนละ มีสองสามคอมเมนต์ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องๆดูนะการโจมตีแบบระยะไกล ว้าว เพื่อ เพื่ออะไร ไม่กลัวทำไปเพื่ออะไร เฮ้ยมันไม่มีคนมาช่วยเลยมันไม่รักเพื่อนกันแล้วมันปล่อยตกเฟสสองมันปั่นไฟแล้วไม่ได้เฝ้านะที่ทำไปเนี่ยไม่ได้เฝ้านะน้องๆไม่ได้เฝ้านะ เฮ้ยเฮ้ยช่วยกันเกินช่วยกันเกิน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่ไงหัวเขียว ไอหัวเขียว ระวังระวัง ระวังนะหัวเขียว อาจจะมาโอ้เพื่อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ดูการกระทืบไม้ของเขานะครับน้องๆ เฮ้ย ลดการสัมผัสนะ social distancing อย่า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  คนนี้ของฉัน คนนี้ของค่อย คนนี้ของค่อยเด้อ คนนี้ของค่อยเด้อ เอาไปก่อนเด้อ ตีซ้ำเด้อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหปั่นปั่นไฟเกินคุมโซนนะหนึ่งสองสามนะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้ยช่วยไวเกิน ช่วยไวเกิน โอ้ยมันวิ่งฉีกเกิน โอ้ เอาล่ะครับผมเอาล่ะครับผม เอ้ยเกาะแข้งเกาะขาไปก่อนเกาะแข้งเกาะขาไปก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาล่ะได้เวลาแทงหลังแทงหลังสิถ้ามันจำเป็น โอเค เป็นไงครับน้องๆน้องๆว่าเซอร์ตัวนี้แบบได้เท่าไหร่ครับพิมพ์คำตอบมาหน่อยนะ พิมพ์คำตอบมาหน่อยครับผม เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรสักอย่างแถวๆเนี้ย มันผมเห็นอะไรสักอย่างปะ เอ้าเหมือนเห็นคนเดินอยู่แถวเนี่ย ไปไหนแล้วอะ โอ้หลอนเกินหลอนเกิน ไปละทำมาหากิน วางโซ่ข้างบนได้ป่าวะ เฮ้ยโอ้ ใกล้ๆเสียงดังปัก เสียงดังปัก เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อืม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 เอาแม่เอาแม่เอาแม่มันยังเอาแม่มันยัง เอาแม่มันยังล่ะ ห้องวีตัวห้องวีตัวนะ จังหวะนี้ก็ห้องวีตัวเฮ้ยห้องวีแล้วอยู่ในห้องวีแล้วก็ไม่แค่คู่กัน มาดิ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 เอาเอายืนเงยหน้าไว้ก่อน เอาโยนแล้วโยนแล้ว เป็นอะไรเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรเธอโยนให้ฉันเหรอ เธอโยนให้ฉันเหรอเธอโยนให้ฉันเหรอ อ้าว ไปครับผม เฮ้ยไม่โยนไม่โยน เฮ้ยติดสถานะหมอลำแล้วครับ เปมาแบบไม่มีอีโค เอ้า มันไปไหนอะ อ๋อ มันใช้ยังไงวะไอ้ skill นะ เอาเอาเอาไม่มาเฝ้านะไม่มาเฝ้านะบอกไว้ก่อนนะ มันอยู่ข้างบนนะแต่ผมแบบว่าดูรอบๆดูรอบๆ เขามีเสียงเงียบด้วยเนี่ย เขามีเสียงเงียบด้วยเนี่ยธรรมดาที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเสียงเงียบโอ้โหมีติ๊กไฟบอกด้วยว่าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ติ๊กไฟบอกด้วยอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ โอ้ มันโดนยากจังวะไอ้ skill โอ้โหเหลือจะเชื่อ แม่งตีไปก่อนทีนึงข้อหาหมั่นไส้ ซ้ำซ้ำไม่ซ้ำไม่ใช่ผม มันยังมีอีกมันยังมีอีกมันยังมีอีก เอ้าตายไปแล้วหนึ่งเอาเป็นไรตายอ่ะ สงสัยไม่อยากเล่นแล้วนะ แล้วมัน warp ยังไงอ่ะ เนี่ยมันขึ้นให้ warp อ่ะมันทำไมมัน warp ไม่ได้อ่ะ โอ้เหลือจะเชื่อว่ะเกม เกมโอ้โห developer คุณ developer step back เอ้ยเชิงมันหนาจัดเลยวะ เชิงมันหนาเกิน มันจะเก็บไม้บ้านฟ้าไปเล่นตอนไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ยเชิงหนาอย่างนี้เชิงหนาอย่างนี้ต้องโดนพี่หน่อยเชิงหนาอย่างนี้ต้องโดนพี่หน่อยดิ ลดการสัมผัสนะจ๊ะ โอ้ยสะบัดเมาส์แทบไม่ทันข้อมือเกือบหัก มันบังคับยากอยู่นะคุณผู้ชม เนี่ยจังหวะที่เราคลิกขวาไปใช่ไหม แล้วเราปล่อย skill ไปอ่ะ เอ้ยโอ้โหบังคับยากแต่ใช่ว่าจะไม่ได้นะ ก็ได้ของมันอยู่แหละมันก็ต้องปีไม้ถ้าไม่มีอะไรมากั้น โอเค ดักหน้าครับดักหน้า ดักหน้า หลอกว่าจะไป อ่ะหลอกอ้อสาเล่นจังหวะสาม โอสาเล่นจังหวะสามใส่ จังหวะสามจังหวะสี่จังหวะห้าจังหวะหกจังหวะเจ็ดจังหวะแปดจังหวะเก้าจังหวะสิบ โอ้โหอยู่สองคนเอาแล้วเอาแล้วรู้ตำแหน่งนะจบเกมนะผู้ชมจบเกมนะเราเรา step back มาออกขวาเจอคนหนึ่งแน่นอนครับผม เฮ้ยเฮ้ย อ่ะอ่ะเราเห็นตำแหน่งหมดทุกคนนะตายนะตายนะตายหมดนะ จี จี นะ เอาไม่มานะคุณไม่มาเองนะ อ่ะอ่ะ เฮ้ยโอ้ อ่ะอ่ะ เอาเขาเชิงตรงไม้นะเขาเชิงตรงไม้นะครับ เอาดิเอาดิเอาไปช่วยเพื่อนไม่ได้นะ เอาเนี่ยปล่อยตายไปเลยครับปล่อยตายไปเลยครับ โอ้เปไม้ไปแล้วครับเปไม้ไปแล้วแบบไม่มีอะไรมาขั้นครับผม โมลี่เป็นโมลี่เหลืองครับ ต้องใช้ตอนท้ายเกมนะ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ครับผม เฮ้ยติดสถานะหมอลำป่ะ เฮ้ยไม่โดนได้ยังไงเนี่ยแสงเข้าตัวไปแล้วเมื่อกี้แสงเข้าตัวไปแล้วไอ้คนนึงอยู่บนเรือครับเอาแล้ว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  เอาแล้วครับอีกคนนึงอยู่บนเรือครับผมเห็นรอยเท้านะรอยเท้าเต็มไปหมดเลยครับผม เอาแล้วเอาแล้วข้ามช้าๆด้วยข้ามช้าๆด้วย อาศัยความเนียนนะอาศัยความเนียนนะคนนี้ ทุบเมาส์ไปหนึ่งเด็บทุบเมาส์ไปหนึ่งเต็บทุบเมาส์ไปหนึ่งก่อน ยืนรอครับผมยืนรอครับ ยืนรอครับ
Round one. Fight! Round two. Fight! Round three. Fight! Fight!
เมื่อกี้แบบเสียงดังไปหน่อยครับไมค์หลุดครับผมมาแล้วครับน้องๆเดี๋ยวเรารอดูโมลิกันดีกว่าน้องๆเดี๋ยวเรารอดูโมลิกันดีกว่านะ ไอ้นี่ moonwalk ทำไม moonwalk ทำไมไม่เอาไม่ moonwalk เมื่อกี้แบบไมค์หลุดนะครับผมแบบ ผมเล่นเสียงดังไปหน่อยนะ ไมโครโฟนเช็คเช็คกับไมโครโฟน one two เอ้ย น้อง เรามาดูโมลี่เหลืองกันดีกว่า โมลี่เหลือง เฮ้ย มีโซ่มาจากไหนไม่รู้ครับ เฮ้ยขึงเลย โหโหโห โอ้โห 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 น้องๆดูดิ ผมสามารถเล่นฆาตกร tier F เก็บสี่ e-sport ได้ ทำเป็นเล่นปะ ผมใช้ ping เดินจาน จี จี ครับ ดูดิ โอ้โห เป็นไงครับ ผมนี่อย่างเข้มอ่ะ ผมสามารถเล่นฆาตกร tier F ไปเก็บสี่ได้นะ โอ้โห ไม่มีใคร rank หนึ่งเหมือนผมเลยนะ น่าจะต้อง buff นะถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟจริงนะ คือผมเล่นในเซิร์ฟ test นะครับ ความสามารถเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าสุดๆ คือเก่งสุดๆเหรอ ไม่ใช่ครับ กากสุดๆครับผม ไป buff ก่อนวางขายนะ ขอร้อง Developer ครับ you should buff this killer right now. This killer is so suck บอก Developer แบบภาษาอังกฤษเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย มารีวิวฆาตกร The Cenobite เอ้ย The Cenobite ให้คุณผู้ชมดูประมาณนี้นะครับผมฆาตกรนี่ลงพุงไปหน่อยนะ อยากให้ปรับแก้นิดนึงนะ นะครับผมก็ลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย